มาพี่น้องครับไป
กินแล้วเนี่ยกินดี
ติดตัวนั้นลงเลย เฮ้ยแม่อันนั้นนี่ เอายืน
ที่ใส่ดอก
ให้พี่เก๋นะบุญ เก๋
โอ้ยออกแล้ว
ฮะ
ออกแค่ได้
ได้บ่
ลุก
ฮะ
ลุกลุกตัวนี้นี่ ลุก
โอ้
นี่มันลุกคอ
พี่ประคอมาพี่แล้ว
จับมันเดี๋ยว
ยังมันมาน้ำขึ้นน้ำมันขึ้นน้ำใต้นะ
ลุกไอ้ตัวลุกไอ้ตัวลุกไอ้
เอาให้มันไหนก็นะ
เดี๋ยวเอามัน
บ่ค่อยต้องรัดเดี๋ยวนี้บ่ให้มันหนี เดี๋ยวเขาหวานมาอีกรอบนึง
จบแล้ว โอ้ตัวนี้ลุกเลย สองตัวลุก
พี่ปลาข้ออยู่พี่
จับมันทำมันเดี๋ยวนะเอาลุก
ไปดูคนไปดูคน
ค่อยต้องรัดเดี๋ยวนี้เดี๋ยวบ่ให้มันหนี
โอ้เดี๋ยวนี่
ไอเดี๋ยวรัดเดี๋ยวนั่นอย่าให้มันหนีไปลงข้างน้ำ
น้ำขึ้นแล้ว
โอ้ยเสียว โอ้ยเสียว
ตกเข้าไปมันไปเที่ยงขึ้นนั่นแหละ
เห็นแล้วเห็นแล้วไปแล้ว
จักโต
นี่ตัวเดียวแค่ตัวนี้แบบไปไม่ไงแล้ว
ปลาดุกนะ ยังอยู่ในเหอยู่มั้ย
ดูแผล โดนตรงนี้เลยเอาตรงนี้
ในพี่น้องทางห้องอ่ะ
โอ้ยเดี๋ยวนี้
พี่ปลาข้อบวนแล้วพี่นะ
จับแม่มัน
เดี๋ยวปลาดุกมัน
เดี๋ยว
มาที่ไหนวะปลาดุกเลี้ยงไหม
ตัวนี้ตัวนี้เนี่ยปลาดุกอ่ะ
เออ
ตัวนี้ตัวนี้สำคัญเลย
เดี๋ยวไปบ้านนี้
บดทางนี้ต้องรัดไว้เดี๋ยวรัดฝั่งนั้นอย่าให้มันหนี เขาหวานอยู่นี่ละจนได้หมดทุกตัวพุ่นละ
พวกเอาทั้งนะ
ไม่ได้สดแต่ไม่ต้อง ไม่ได้อยากไปมันโอ้โหออกเร็ววะ ออกนะ
วันไหมคอบนอยู่ไหนคอน่ะ มันอยู่ในหลืบหินดีอย่างนี้
ขอตรงนะ โอ้ถูกยังอ่ะ
ไอ้ดำมันบนอยู่เลย
นี่ละนี่ดิเล่นมาพี่แล้วพี่นะปลาข้อ
โอ้แสดงว่าเขาเห็นรุ่นน้อยนี่เป็นปลาดุกด้วยเนี่ย
เงินวะ
เออ นะนี่น่ะปลาดุกอ่ะ
มีเลย
เออดุก ติดอยู่ในเหอยู่เนี่ย เอาดีๆเอาดีๆ ของแท้โซ่ในกล้องเลย
ไหน
ฮะ
ไหน
อันไหนเอา ปังยังเดี๋ยว
โอ้
ได้การพี่น้องปลาในได้ปลาใน
ไก่พวกฟัง
เออ ปลาในก็คือปลานอกเลยพี่น้องเลย
ปลาข้อขึ้นแล้วปลาข้อขึ้นแล้ว
เดี๋ยว
เร็ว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 
เดี๋ยว
กูบอกคอยพ่อ
ไอเดียวรัดไว้รัดไว้อย่าให้มันไป
ต้น
เฮ้ย
อย่าให้มันไปปลาข้อนะ
จะฟังน่ะ
เดี๋ยว
รัดไว้อย่าให้มันไป
เดี๋ยวจะดีกันลงรัดมันลงรัดมัน เดี๋ยว
รัดไว้อย่าให้มันไป
คนเนี้ยคน ดู
ตัวนี้ไปไหนวะ
รัดไว้มันอยู่นี่ละ เจ้าไม่ต้องออกจากพื้นที่
เออ
อยู่ คุม
นั่นน่ะเห็นมั้น่ะ
อยู่แล้ว
โอ้โห
พื้นที่ไว้เขา
โอ้ยแม่งเลย
บ่ถึก เนี่ยน่ะเล่นมาพี่แล้ว
สองตัวตัวนี้
ตัวนี้มันอยู่ตรงฟังนี่
เจ้ายืนอยู่นั่นแหละคุมพื้นที่ไว้
แม่งเอ้ยหมาตัวนี้
กูนึกว่ามึงเหี่ยวตัวตาฟังนั่น
เอาตัวตะฟังนี่เนี่ยนี่ตัวนี้
พี่อ่ะมันดูพี่อีกตัวนึงอ่ะ มันตีเคียงน่ะ
เอาหมดหรอกู
โอ้ย ปลานิลมันต้องเน้นปลานั่นหรอวะ
เอาวะเนี่ย เอาวะคือเอา
ปล่อยวะดำ
เอาวะ
ปล่อยรถยนต์ขึ้นมา
ปล่อยรถข้างมันก็ตายเลย อ้าวเราไม่อยากปลาคอยพี่เว้ย
โอ้ยดูนี่ตัวนึงนะ
มันอยู่ในร่างเขาไอเดี๋ยวยืนอยู่นั่นแหละคุมพื้นที่ไว้เขา
ห่วย มันคือแค่ยากกันล่ะ
เออ มันเปียกวะ
บริยานได้ซ้ำนี้คือ
โอ้ปลาดุกวะ
อยู่ไสบ่นี่
พลาดเลย
โอ้ยว่าจะเอาตัวนี้นะ เดี๋ยวขอเหลือเพียงยก10 บาทดู
โอ้แต่ว่าน้ำมันไหลอยู่บนต้องบ้านเหียงเหียงเบา
มึงนี่เหรอ
เอาสลิงมาเถอะ
คุณยิ่งเข้ามือเนี่ย เออนี่แหละ มันเล่นจวดมันอยู่
มันบ่ลงดอก ก่อน
มันบอกกล้าร้อยมาพี่หรอกนะ
มันบ่ลงดอก นี่เฮียนี่ ตัวนี้กำอยู่กำแขนเลย
ลูกเบิ้งดีๆมันขี่หินเนี่ย
ไปแล้วไปแล้ว
นี่
วันนี้บ่
ลุกลุก เออ นี่ตัวนี้ ตัวนี้
โตน้ำเด้อ
ลุกไป
เอาดีๆน้องเอาดีๆ โอ้ยมึงเป็นพระเอกคนเนี่ย โอ้
โอ้ได้ปลาดุกยักษ์ตัวนี้
ย
ลูกยักษ์เมียงวะ เอาเมียงหมดละ
มัน
มันไม่ได้สาดอีมือต่ำ
ฮะ
ปลาดูเนี่ยมันมาออกจากบ่อออกมานี่
มาจะพูดแล้ว
มา
เอ้ย
ได้แล้วปลาข้อเดียว
ดูกัน
ยัง
เป็นยังไง
เป็นไง นะคือบูดโซดที่ว่า ผู้หญิงจ้อยๆวะ
เชื่อพูดกูชอบอยู่วะ
มาลงน้ำช่วยกัน
พาต้นเป็นยังไง ทำต้นไส้แนวครับพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แกด้วย
โอ้โหอยู่นั่นลุก ไปแล้วหุ่นแล้ว
อยู่ละ
แตะแตะแตะกูแตะแล้วพันกูแตะลงมาอยู่เป็นไม่ได้ วู้มวนเดี๋ยววะ
อยู่บ่
อยู่แล้วนี่กำมาแล้วเด็ก
โอ้ได้การได้การ
แสดงว่า
เฮ้ยปลาเข้า ปลาเข้า
ปลาข้าวว่าโอ้ย่างบักแซบเลย
ปลาเข้า
เนี่ย โอ้ว่าแล้วมันเป็นเกือบทอดแต่ว่าน้ำอะไรเขา แสดงว่าที่เขาเห็นรุ่นน้อยเลยแสดงว่าเป็นป่านี่
อุ้ยปลาข้าวปลาข้าวอีหลี
เอา
เอาพี่น้องให้พี่น้องเบิ่งนะ
ปลาข้าวพี่น้องครับเฮ้ยมึง
น้องไม่สม
ข้าววะเฮ้ยปลาข้าวไต้หวัน
มีเซยดิ
นี่เสย
เอาไปขังไว้ก่อนมาหนึ่ง มาหาขึ้นมาห้องน้ำโมคนตกเลย
อยู่ในห้องตรง นี่จะกินครับกูเลย คอยไงวะที่เห็นกูวะ
เดี๋ยวพี่นะปลา
เพียเพียบัวหนาเสียนี้น่ะ
เพื่อนเดียว
แม่นทั้งนี้ยืนคุมพื้นที่ไว้อยู่
โอเคเดี๋ยวไอ้เดี๋ยวแป๊บนึง แป๊บนึง เอ้าเนี่ย รู้มาอะไรวะ เดี๋ยวดิ บอกกินเขา
แสดงว่าบักใหญ่ที่มันเล่นบอลกันมันไปรีอยู่ใส่วะ
มันลงไปแล้วคุณ มันลงแล้ว
เดี๋ยวขึ้นมาเขา
เพราะว่าบางเขาเกียร์ก้อนนี้ล่างเขาเบิ้งมันเล่นอยู่
ไปบ่ค่อยจะพาไปเอา
ไป
เอามองนี่หมดก่อนค่อยไป
เอาบ่เนี่ย
นี่ยัง
เอาบ่เนี่ย
เอาทิมซะ
มาพี่ ตัดที่โอยนะมันเท่าไรแล้วนะ ตัดกินเลย
ถึงแล้ว เฮ็ดบุปิดแล้ว
น้องเอ้ยสาวเด้อเอาซะเบิ่งรอดยอดยอดน้อง
เอาตัวหน้าเซี่ยวเหียนะ
เดี๋ยวแป๊บนึง เนี่ยเขาจอน
โบต้องห่วงหรอกน้ำมันขึ้นแป๊บเดียวพอน้ำมันไหล
เป็นพยาน พยานครับ เห็นเรื่องหาปลาเนี่ยบอกไว้ก่อนเลย ไปเอ้ย ของแท้ปะเป็นไงวะ
พี่นะมันได้ลอยมาหาค่อยแล้ว
เอาไป เอามันหน่อยอยู่ เหนื่อย ไม่
ประเทศไทยนี่บ่ยังนะมันประเทศไทย
โอ้ยบริยาแล้ว
บ้านนี้เขาบ่หากินแล้ว
มันลอยหาเจ้าบ่
นี่ตรงกลางนี่เลยหวานลงเลยมั้งนี่
นั่นละ
เฮ็ดหมดบาดนี้
โอ้ 9 นาทีเลยว่ะ
เดี๋ยวค่อยไป